สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับจะมาสอน ดีดพิณนะครับ เพลงลมยามลมโชยมานะครับ ไม่ใช่วอน วอนลมอะไรสักอย่างนึงแหละ <laughs> ที่เพลงที่กำลังดังใน TikTok นะครับ ยามลมโชยมานะ เพลงต้นฉบับน่าจะเป็นคีย์ C minor นะครับ ทีเนี้ยตั้งสายก็ได้นะครับ ตั้งสายเป็นซอนโดซอนนะครับ หรือว่าถ้าพิณใครเป็นยี่สิบสี่เฟสนะ ก็ให้เอาคาโป้เนี่ยมาคาบไว้ที่เฟสที่สามนะ ทีเนี้ย ผมอะพิณผมเป็นสิบ สิบแปดเฟสไง มันถ้ามันคาบแล้วมันไม่มีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ มันเล่นไม่ได้อะ ทีนี้ผมก็เลยเปลี่ยนคีย์เพลงตัวฉบับตัวฉบับนะ เป็นคีย์ เป็นคีย์ B minor นะ หรือว่าคีย์ D นะ ลดลดไปเขาเรียกว่าอะไร ลบหนึ่งนะ อ่า แล้วก็เป็นแล้วผมก็คาโป้เนี่ย ถ้าไว้ที่เฟสที่สองนะ เป็นคีย์ D เอยคีย์ B minor นะ หรือว่าคีย์ D หรือว่าถ้าใครไม่อยากที่แบบว่า ต้นฉบับแบบ original เลยนะ ก็ตั้งสายแบบซอนโดซอนก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เพลงที่ผมเรียกว่าอะไร ผมปรับคีย์ไว้แล้วนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน อ่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวนต่างกันสุดคำรวนหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำคุณนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่ทนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอย งอนยังละเมอ เธออยู่หนใด
ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมมาเริ่มสอนเลยนะครับ ถ้าบอกเป็นโน้ต ถ้าบอกเป็นโน้ตเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกเป็นโน้ตคีย์ คีย์ A minor นะครับ โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับ เอาท่อนแรกก่อนนะครับ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรัก
ประมาณนี้นะครับ อ่า ดูช้านะครับ นะครับ ครับ โดโดมิเลโดเรมีลามีซอลเลมีซอลลาลาโดลาซอลมีซอลลาซอลลาโดลาซอลมีซอลลานะครับอ่าช้าๆนะครับ ตรงโดโดมิเลเนี่ยเราจะใช้นิ้วนะครับ นิ้วชี้เนี่ยเทียบแบบกดแบบสองสายนะครับกดแบบลงไปอย่างนี้นะครับสายหนึ่งกับสายสองเอานิ้วชี้นี่กดลงไปเลยนะครับ ครับ โดนะครับมันจะได้เสียงนี้แล้วก็แล้วก็ดีดดีดสองสายนะพร้อมกันนะสายหนึ่งกับสายสองครับ ประมาณนี้นะครับก็ นะครับเนี่ยนี่นะครับ นะครับแล้วก็นิ้วนะครับเทียบเอานิ้วนะครับมาทาบไว้อีกนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ นะครับโดโดมิเลโดเรมีลามีซอนเรมีซอนลาลาโดลาซอนมีซอนลาซอนลาโดลาซอนมีซอนลานะครับ โอเคนะครับ ช้าๆนะครับ โดโดมิเลโดเรมีลามีซอนเลมีซอนลาลาโดลาซอนมีซอนลาซอนลาโดลาซอนมีซอนลา นะครับ โอเคท่อนต่อไปนะครับต่อไปนะครับ นะครับ ลาครับลาโด แบบแบบแบบนี้นะครับ ลาโดแล้วก็ปล่อยปล่อยนิ้วเนี่ยปล่อยนิ้วนะครับ เนี่ย นะครับไม่รู้เขียนกันไหมเนาะ นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ลาโดเตลนะครับ ลาโดลาซอนมีลาซอนมีเลโดเลนะครับ ลาโดลาซอนมีลาซอนมีเลโดเล นะครับ ลาโดลาซอนมีลาซอนมีเลโดเลนะครับ ลาโดลาซอนมีลาซอนมีเลโดเลนะครับก็เทคนิคเดิมนะโดเลนะครับ ดีสองสายนะครับแล้วก็นิ้วเทียบสองเทียบสายหนึ่งสายสองนะครับ อย่างนี้นะครับ หน้าต่อไปนะครับ ครับ เทคนิคเดิมนะครับโดโดเลโดโดเลมีมีซอนมีมีซอนลาลืมลืมนะเอาใหม่
ชวนก่อนเราอยู่กินกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน
นะครับ โดโดเลโดโดเลมีมีซอนมีมีซอนลาซอนลาโดลาซอนลานะครับ หมายครับ โดโดเลโดโดเลมีมีซอนมีมีซอนลาซอนลาโดลาซอนลานะครับเทคนิคเดิมนะครับ โดโดเลโดโดเลมีมีซอนมีมีซอนลาซอนลาโดลาซอนลานะครับนะครับต่อเลยนะครับ
เคยสั่นชิดเช ยชวนห่างกันสุดคำนวณหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน
คล้ายๆเดิมนะครับ โดโดเรโดโดเรมีมีซอนมีเรมีซอนมีเรโดเรโดลาโดนะครับ โดโดเรโดโดเรมีมีซอนมีเรมีซอนมีเรโดเรโดลาโด นะครับต่อไปนะครับ
กัน คำนำพัน ฉันยังคงจำ
นะครับ ซอนลาทีโด โดนะครับแบบ ควบนะครับควบลากับโดนะครับ นี่ครับ ควบลานะลาแล้วก็โดนะ ควบลากับโดนะครับ แล้วก็กรอนะ สามครั้งนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ ครับหนึ่งสองสามนะครับ โดลาโดลาซอนมีเรมีนะครับ เดวเตวเตวนะครับ โดลาโดลาซอนมีเรมีนะครับ เตวเตวเตวนะครับ โดลาโดลาซอนมีเรมีนะครับลากับโดควบนะครับ นะครับผม ไม่ยากเลยนะครับต่อไปนะครับ ซอนกับลาควบกันนะครับ สามครั้งเหมือนเดิมนะครับ ลาลาลานะครับ มาเอาใหม่นะครับลืมลืมนะครับ อ่านะครับลาลาลา ซอนซอนมีซอนลาซอนมีเรโดเรนะครับ ลาลาลา ซอนซอนมีซอนลาซอนมีเรโดเรนะครับ ซอนซอนมีซอนลาซอนมีเรโดเรนะครับ ลาลาลา ซอนซอนมีซอนลาซอนมีเรโดเรนะครับ โอเคท่อนต่อไปนะโดโดเรโดโดเรมีมีซอนมีมีซอนลาซอนลาโดลาซอนลานะครับเหมือนเดิมนะครับ โดโดเรโดโดเรมีมีซอนมีมีซอนลาซอนลาโดลาซอนลานะครับ นะครับท่อนต่อไปนะครับ นะครับมีมีมีนะครับ ควบนะครับควบตัวเลกับตัวมีนะครับควบตัวเลกับมีนะครับควบ สามครั้งนะครับควบแล้วกรอสามครั้งนะหนึ่งสองสามนะครับ มีมีมี เลเลโดเลมีเลโดลาซอนโดนะครับ มีมีมีเลเลโดเลมีเลโดลาซอนโด อีกรอบหนึ่งนะครับช้าๆนะมี มีมีเลเลโดเลมีเลโดลาซอนโด นะ ต่อจากท่อนเมื่อกี้นะครับ ทีกับโดควบกันนะครับอย่างนี้นะ ทีกับโดนะควบกัน นะครับควบกันสามครั้งเหมือนเดิมแล้วก็กลอนะครับ โด โด โดเลโดทีโดเลโดเลมิเลโดทีโดเลทีโดนะครับ ช้านะครับโด โด โดเลโดทีโดเลโดเลมิเลโดทีโดเลทีโดนะครับ กลอแค่สองครั้งกลอแค่สองครั้งแรกนะครับนี่นะครับ โด โด โดเลโดทีโดเลโดเลมิเลโดทีโดเลทีโดนะครับ โด โด โดเลโดทีโดเลโดเลมิเลโดทีโดเลทีโด นะครับผมเอารวมกันใหม่นะครับ มีมีเลเลโดเลมิเลโดลาซอนโด โด โด โดเลโดทีโดเลโดเลมิเลโดทีโดเลทีโด นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเล่นให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ
ยามลมโชยมา พาใจนวลนัน คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวนก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน ต่างกันสุดคำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กัน คำนำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนั้น แต่คงกลับลืมคำไม่จนและไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด
โอเคนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสอนนะ คลิปนี้ก็นานหน่อยนะครับ เพลงสั้นนะ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณจะเข้าใจกันหรือเปล่านะแต่ว่าสงสัยอะไรก็ทักมาถามได้นะครับ โอเคนะ